บางรักย่านที่มีแต่ของอร่อยในตำนาน
วันนี้หลงเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปชิมร้านไหนกันบ้าง ตามไปดูเลยเลยครับ ซอยตรงข้ามตึกสเตททาวเวอร์นะครับ เข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นทางที่ไปสู่ร้านเจริญแสงสีลมนะครับผมขาหมูเจ้าดังนะครับผม ตอนนี้นะครับหลงเที่ยวอยู่ที่ขาหมูเจริญแสงสีลมนะ เรามาชิมข้าวขาหมูกัน เราสั่งมาเป็นขาหมูจานเล็กเนื้อหนัง 60 บาทนะครับ แล้วก็ข้าวเปล่า 10 บาทเดี๋ยวมาชิมกันนะ ที่เด็ดนะครับดูน้ำจิ้มของเขานี่โอ้โห พริกตำน่ากินมาก เมื่อกี้นะครับเราไปทานขาหมูเจริญแสงสีลมมานะ อร่อยมาก เนื้อหมูนุ่มมาก หนังนุ่มมากนะครับ น้ำเนี่ย เขาจะเป็นแนวแบบต้มเค็มแต่เค็มไม่มากเค็มพอดีนะ แล้วก็หวานอ่อนๆ และที่นี่นะครับไม่มีราดข้าวนะครับ ก็จะเป็นขาหมูใส่ชามแยกมากับข้าวคนละจานนะครับ ถ้าใครมาหลายคนแนะนำขาเล็กก็ได้160 บาท แต่พอดีนี้เราอยากชิมหลายร้านเนาะก็เลยสั่งเป็นชุดเล็กเนื้อหนัง 60 บาท ข้าว 10 บาท อร่อยมาก แต่ที่เด็ดของเขาคือน้ำจิ้มนะครับ อร่อยจริงๆ อยากคนมาลองนะครับ เจริญแสงสีลม เดี๋ยวร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยนะครับ จะเป็นร้านเผือกทอดเจ้าดังนะครับ ที่อยู่ปากซอยเจริญกรุง 50 นะครับ ตอนนี้ทางขวามือเราเนี่ยเป็นเซ็นทรัลบางรักนะ สมัยก่อนเนี่ย ตรงนี้เป็นโรบินสันบางรักนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเผือกทอดจะน่ากินขนาดไหน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ซอยเจริญกรุง 50 นะ เรามาชิมเผือกทอดเจ้าดังนะ ทอดกรอบน่ากินมาก มีหลายไส้นะครับ ทุกไส้ชิ้นละ 25 บาท แต่เราสั่งมา 2 ไส้นะ สั่งมาไส้เผือกหวานกับไส้หมูแดง เดี๋ยวมาชิมกันนะ อันนี้ไส้เผือกหวานก่อนนะครับ ดีดี เผือกทอดนะครับ ไส้เผือกหวานน่ะ อร่อยมาก แป้งร้านนี้ ทอดมาดี กรอบบางไม่อมน้ำมันนะครับ ส่วนไส้เผือกเนี่ย มีความหวานละมุน อร่อยมาก ผมว่าเป็นเผือกทอดที่อร่อยมากๆร้านนึงเลยตั้งแต่กินมาเลยนะ อร่อยมากเลยครับ เผือกทอดอีกลูกนะครับเราสั่งมาเป็นไส้หมูแดงนะเดี๋ยวมาชิมกันนะ เผือกทอดไส้หมูแดงข้างในจุยซี่มาก เหมือนเดิมนะครับแป้งบางกรอบไม่อมน้ำมันแต่ไส้หมูแดง หอมซอสหมูแดงอร่อยมาก อร่อยจริงนะร้านนี้บอกเลย ร้านเผือกทอดเจริญกรุง50นะครับเปิดประมาณบ่ายๆนะครับแต่วันนี้พี่ออกเร็วหน่อยนี่เราอยู่ประมาณเที่ยงครึ่งแต่คนซื้อไม่ขาดสายตอนนี้ผมว่าเริ่มเหลือน้อยนะถ้าใครเพื่อนๆอยากจะมาชิมต้องรีบมาหน่อยนะครับ เผือกทอดเจริญกรุง50ครับ
จากร้านเผือกทอดข้ามถนนไปฝั่งตรงข้าม จะพาเพื่อนๆไปชิมขนมหวานจีนกวางตุ้งโบราณ ซุปงาดำ ร้านเป็นรถเข็นข้างเซเว่น อยู่ในซอยเจริญเวียง
นี่เราอยู่ร้าน งาดำนะครับ นี่ตัวละ25 บาทนะครับ ดู ต้มร้อนๆเลย เนื้อเนียนมาก หวานพอดีข้นๆนะครับแบบละมุนละมุนเนียนๆเนื้อเนี่ยหรือรสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับบัวลอยงาดำเนาะที่เรากินเนาะอร่อยมากแต่นี้จะละมุนนัวๆอร่อยมากเลยครับ ร้านโจ๊กปิ้นนะครับ โจ๊กในตำนานที่อร่อยมากครับแต่นี่ตอนนี้เวลาเที่ยงบ่ายโมงนะครับปิดร้านแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านที่เราชอบนะครับร้านเจหลีนะครับก๋วยเตี๋ยวชิ้นปลาเจ้าเก่านะครับเย็นตาโฟอร่อยมากร้านนี้ อันนี้ก็มีโปยเจี๊ยะเจเนียวนะครับ ของหวานแบบจีนโบราณอร่อยเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปชิมร้านต่อไปเนี่ยจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ถือว่าชามใหญ่มากเลยแหละ อยู่ที่ถนนศรีเวียงนะครับหรือว่าซอยหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะ ถนนศรีเวียงนะครับด้านหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับของกินเยอะมากนะครับ เพราะว่าบุคลากรโรงพยาบาลเนาะ แล้วก็คนที่มาเดินแถวนี้รู้เลยว่าเป็นแหล่งของกิน ที่ซ่อนตัวอยู่ในย่านบางรักอีกที่นึงเลยนะครับผม ครับถ้าเราเดินมาถึงป้ายโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับให้เราหันมาฝั่งตรงข้ามเลย จะเป็นร้านชื่อว่าขาหมูเจ๊พรนะครับ ขาหมูเจ๊พรเนี่ยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋น ข้าวขาหมูนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดขาหมูเจ๊พรนะครับเราสั่งบะหมี่เป็ดตุ๋นไปที่ว่าชามใหญ่ดูนะครับเทียบกับฝ่ามือเราเนี่ย โหชามแบบใหญ่มากเป็ดทั้งชิ้นเนี่ยนะครับมีทั้งเลือดนะแล้วมีเครื่องในแล้วก็มีไส้มาด้วยนะ ชิมน้ำซุปกันนะครับ น้ำซุปอร่อยมากเลยอ่ะ หอมพริกไทยอ่อนหวานเค็มอ่อนๆอร่อยมาก โอ้ เนื้อเป็ดเปื่อยมากนุ่มมากนะครับ ลืมบอกไปนะครับร้านนี้จุดเด่นคือรสชาติดีราคาดี และจุดแข็งที่สุดเลยคือเขาให้เยอะมากชามใหญ่มากถ้ามาคนกินเยอะๆเนี่ยผมว่าชามเดียวเนี่ยอยู่เลยครับ อร่อยด้วย
ปั้นลี่เบเกอรี่ ร้านขนมปังสไตล์โฮมเมดเก่าแก่ย่านบางรัก อบสดใหม่ใส่ใจมากกว่า 70 ปี เบเกอรี่มีให้เลือกเยอะมากค่ะเพื่อนๆ
อร่อยเลยอร่อยมาก ขนมปังสังขยานี่ครับอร่อยมากแป้งนุ่มมากขอชิมอีกชิ้นนะ โอ้อร่อยมาก นี่สังขยาปันลี่นะครับ
ตรงนี้ 5 ชิ้น
90 บาท ไม่เหมือนกับที่เราชิมข้างล่างนะอันนี้เป็นสังขยาแป้งหนึบๆแต่ที่เราชิมนั้นเป็นแบบสังขยาจิ๋วเนื้อนุ่มนะครับเรามาชิมแบบเนื้อหนุบกัน นี่ครับสังขยาปั้นลี่ นี่แบบ original นะแบบหนึบๆหน่อย5ชิ้น90 บาท แค่แน่นๆเลย อร่อยมาก สังขยาปั้นลี่นะครับอร่อยมาก อร่อยทั้งสองแบบเลยนะ อันนั้นน่ะอันจิ๋วจะแบบเน้นนุ่มแต่อันเนี้ยเน้นหนึบแล้วผมว่าอันเนี้ยไส้เต็มๆอร่อยมากเพราะทั้งสองอย่างนี้ไส้เดียวกันนะต่างแค่แป้งแค่นั้นเอง อร่อยมากครับผมสังขยาปั้นลี่ แล้วที่นี่นะครับปั้นลี่เนี่ยเขามีกึ่งคาเฟ่ด้วยนะมีน้ำชงขายด้วยแล้วสามารถเอาเบเกอรี่กับน้ำเนี่ยมาทานชั้น2ได้นะครับเป็นชั้นลอยเนาะห้องแอร์เย็นสบาย ดีมากเลยครับ
อีกกล่อง
อร่อยจนต้องซื้อกลับบ้านเพิ่มอีกกล่องนะครับไม่ได้ชิมแล้วอร่อยมาก ตอนนี้เรามาอยู่ร้านน้ำขมบางรักนะครับหว่าโถนะครับนี่เรากินน้ำหล่อหางกล้วยแก้วนี้แก้วละ12 บาท อร่อยหอมสมุนไพร ไม่หวานมากด้วย เขาบอกว่าแก้ร้อนในกระหายน้ำนะจ๊ะ
บางรักที่คิดถึงวันนี้เป็นไงคะ อิ่มอร่อยมาก
กินแบบบางรักคงเป็นบางรักเหมือนเดิมเนาะเป็นแหล่งรวมร้านอร่อยที่เราเคยไปกินอะไรก็มีความสุขทุกครั้งเลยนะ
ใช่ใช่ใช่สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราหลงเที่ยวด้วย วันนี้ไปละค่ะ
บ๊ายบาย